วันนี้ป้ามากินข้าวไกลถึงอินเดีย เห็นป้าติ๋มข้างบ้านบอกอร่อย
ป้าเดินเข้ามา ไม่เห็นแขกสักคน อ๋อ ลืมไป ป้านี่แหละเป็นแขกของที่นี่ <laughs> ร้านสีเหลืองเข้ากับชุดป้าเลยค่ะ พูดอินเดียก็ไม่เป็น หิวแล้วป้าจะสั่งอาหารรู้เรื่องไหมเนี่ย
น่ากินไปหมด แต่ไม่เห็นมีโรตีมัตตบะเลย
โชคดีที่มี Google Translate พอจะคุยกับพ่อครัวที่นี่ได้ เชฟที่นี่หล่อแบบพระเอกหนังอินเดียเลยค่ะ ถึงจะแก่แล้ว แต่ป้าก็เขินเป็นนะ ไอ้เต้าบ้า ที่นี่ไม่ใช่แค่คาเฟ่นะ มีแกลเลอรี่สำหรับแสดงงานศิลปะ ทุกมุมตกแต่งด้วยผลงานจากศิลปินรุ่นใหม่ เฟอร์นิเจอร์ก็ไม่ใช่แค่ของใช้ แต่เหมือนงานประติมากรรมเล็ก ๆ เลยค่ะ
ที่นี่เขาจัดเวิร์กช็อปงานฝีมือจุกจุกจุกจิกจิกป้าล่ะชอบมาก <laughs>
โอ้ย ป้าถ่ายรูปไม่ทันเลยนะคะเนี่ย มันสวยจนต้องหยุดดูทุกโต๊ะ แล้วเรื่องกินล่ะคะ จะบอกว่าไม่ธรรมดานะ ป้าสั่งไม่เป็น ก็เลยให้พ่อเชฟรูปหล่อจัดให้ แหมถูกปากทุกจาน จะบอกว่ารสชาติที่นี่ ถึงเชลไม่ชวน ก็ควรมาชิมนะ เชื่อป้าสิ กาแฟก็หอม เข้มกำลังดี เสิร์ฟมาในแก้วเซรามิกที่เป็นงานคราฟต์ด้วยนะ ไม่แพ้ชามกาไก่บ้านเราเลย
ที่นี่เขามีงาน handmade ขายสวยๆ ทั้งนั้นเลย ป้าว่าจะซื้อกลับไปฝากป้าติ๋มข้างบ้านหน่อย
ถ้าพวกหนูมีโอกาสมาที่ Ahmedabad ป้าว่า The Project Cafe เป็นที่ที่หนูควรมาเลยนะ เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่เสิร์ฟกาแฟอร่อย แต่เสิร์ฟความรู้สึกดีๆ ให้คนทุกวัยได้กลับบ้านไปพร้อมรอยยิ้ม
สวัสดี แปลว่าอร่อยจริงๆ ป้ากลับไทยแล้วจ้ะ Namaste นะไหนจ้ะ